สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิวจุด ตรวจจับความเร็วนะคะ บนสะพานลอย เส้นทางขาเข้าโคราชนะคะอำเภอสูงเนินตำบลมะเกลือเก่าจังหวัดนครราชสีมานะคะ มาดู checkpoint กันค่ะเช็ควิวว่าการตรวจจับของเจ้าหน้าที่นะคะ ทำไมเขาถึงมาตั้งกล้องจุดบริเวณนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะ เป็นจุดที่มีการขับขี่ด้วยความเร็วสูงนะคะ เพราะว่าเนื่องจากอะไรคะ มันเป็นทางลงเขาลงมานะคะเพื่อนๆเขาก็เลยมาตั้งกล้องจุดนี้ไว้นะคะ เพื่อไว้จับความเร็ว เดี๋ยวเราจะไปชมวิวกันดูนะคะว่ารถที่ลงมาจาก มอทางด้านบนฝั่งนู้นนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ความเร็วมากกว่า 80 แน่นอนนะคะเพื่อนๆ มันก็จะ 80 100 120 นะคะ ถ้าใครมาจุดนี้ก็แนะนำให้ระวังด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีกล้องตรวจจับไว้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ วันนี้แอดก็พามาชมจุดตรวจจับความเร็วนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเป็นมุมหนึ่งนะคะ มุมนี้นะคะ ที่เขาจะมาจับความเร็วนะคะ แอดก็เคย มานั่งดูนะคะ ว่ารถที่ส่วนใหญ่มันจะลงมาจากถนนฝั่งมิตรภาพทางขาเข้าโคราช แล้วก็จะกลับกรุงเทพนะคะ ก็จะใช้ความเร็วค่อนข้างเยอะนะ แต่วันนี้ยังไม่ค่อยมีรถเร็วเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเนื่องจากการจราจรไม่ได้ติดขัด หรือว่าไม่ได้เร่งรีบอะไรเป็นวันธรรมดานะคะท่านผู้ชม นี่นะคะก็มาบอกเพื่อนๆนะคะ ใครขับขี่ผ่านทางนี้นะคะสะพานลอยมะเกลือเก่าอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะคะ มีจุดตรวจจับความเร็วนะคะ กล้องตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ เราก็มารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ว่ารถที่ลงมาจาก เขาด้านนู้นนะคะ มอด้านนู้นนะคะ ทางมาจากสีคิ้วนะคะ นี่แหละค่ะเป็นสาเหตุให้ว่าทำไมต้องมาตั้งกล้องตรงนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะจับความเร็วได้ง่าย แล้วก็ ใครที่ขับเกินนะคะ ก็จะเห็นชัดเจนนะคะเพื่อนๆนี่นะคะนี่เป็นมุมมองของเรานะคะ ที่มองเห็นรถลงมาจากมอฝั่งนู้นนะคะ ก็ขับขี่ก็ระวังกันด้วยนะคะ ไม่ดื่มนะคะ ขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็มารีวิวฝากให้เพื่อนๆ เผื่อความเป็นประโยชน์สำหรับผู้ขับขี่ทุกท่านนะคะ